สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข ศูนย์สร้างสุขแก่พระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิง ปฏิบัติธรรมค้ำจุนการุณทรงพึ่งพิงห่มเหลืองเปลื้องทุกข์พระสงฆ์พึ่งพิงพระกีฬาห่วงใยใส่ใจดูแลพระพึ่งพิง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เรื่องราวดีๆนะครับในวงการของพระสงฆ์ ทั่วราชอาณาจักรยังคงมีอยู่ตลอดเวลาและนี่เป็นจุดที่สามที่เราเดินทางมา ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวัดบุญนารอบมีวัดแล้วก็มีนาล้อมรอบถูกต้องไหมฮะ
ครับ
นะครับ เป็นวัดที่ถือว่าสมบูรณ์แบบในเรื่องของการดูแลพระสงฆ์อาพาธพระสงฆ์เจ็บป่วย ด้วยโครงการที่สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับสนับสนุนมามาให้แล้วก็ถึงแม้ว่า ก่อนหน้านี้ทางวัดก็ทำอยู่แล้วนะและยิ่งได้รับการสนับสนุนอย่างนี้นะครับโอ้โหไปกันใหญ่เลยเมื่อกี้เห็นชัดเจนแล้วครับมีคนมายืมเตียงเอาไปช่วยผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเป็นเรื่องที่ดีต้องถามพระอาจารย์ว่าการทำ ตามโครงการนี้นะครับมันดีต่อวงการพระสงฆ์เราอย่างไรครับ
ก็ถือว่าพระสงฆ์ได้สงเคราะห์ญาติโยมที่ประสบความทุกข์ความเดือดร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงเช่นผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลนี่ก็ต้องมีเตียงผู้ป่วยมีเบาะลม หรือว่าเครื่องออกซิเจนอะไรนี้เป็นต้นเจริญพรดังนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือ พระได้ช่วยพระด้วยกัน นะนอกจากว่าญาติโยมที่ป่วยติดบ้านติดเตียงแล้วที่ศูนย์ก็รับพระภิกษุอาพาธที่ไม่มีผู้ดูแล นะซึ่งเป็นโครงการศูนย์ นะพระกีฬานุปถากจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือ ผู้ป่วยนะพึ่งพิงนะดังนั้นก็ถือว่าพระสงฆ์ต้องพึ่งกันช่วยกันถ้าพระสงฆ์ไม่ช่วยกันไม่รู้ใครจะช่วยเขาจะเดินพร
ครับและบางทีพระสงฆ์ก็เข้าใจในพระสงฆ์ด้วยกันเอง
ใช่
นะครับ
ตามพระธรรมวินัย
ไม่ต้องไม่ต้องมาปรงอาบัติอะไรต่ออะไรถ้าถ้าให้นะบางที
แต่โยมผู้หญิง
อ่า
ที่ดูแลรักษา
อืม
ครับ
ก็ถือว่าสุดยอดแต่ก็มีเครือข่ายอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีเครือข่ายเรียบร้อย
อ่า
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีหลายวัดตอนนี้
อ๋อครับ
เช่นวัดหนองดีเป็นต้นที่ขับเคลื่อนแล้วก็ขยายพื้นที่เพิ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ครับและถือว่านี่เป็นหนึ่งในวัดที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิง วัดบุญนารอบ
นี่เป็นศูนย์พักกีฬานุปถักของวัดบุญนารอบนะครับ มีอุปกรณ์การใช้ เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆนะครับ มีทั้งเตียงผู้ป่วย ตอนนี้เตียงของทางที่วัดมีหนึ่งร้อยสามสิบสองลูก สามสิบสองเตียงครับมีทั้งผู้ป่วยติดเตียงที่เอาไปใช้ข้างนอก ตอนนี้ก็ รอผู้มารับไปใช้ครับ ส่วนนี้มีถังออกซิเจน มันจะมีถังออกซิเจนธรรมดา กับทำทำไฟฟ้าธรรมดามันยังอยู่สามสิบ สองครับ ไฟฟ้ามันยังอยู่สิบหกตัวครับ ถือว่ามีบ่อลมให้ผู้ป่วยเหมือนผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเคลื่อนตัวได้ มีเครื่องดูดเสมหะ มันจะเป็นเครื่องดูดเสมหะ
อ่าอ่า
มีสายที่ผู้ป่วยติดเตียงต้องใช้
อืม
ครับ ส่วนมี เก้าอี้วีลแชร์ walker หรือผู้ป่วยที่เดิน
อ่ะเดิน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 
ไม่สะดวกมากเท่าไหร่อ่ะ เหมือนผู้ป่วยน้ำหนักมากก็ใช้วีลแชร์ได้ที่เดินไม่ได้อ่ะ ส่วนเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ก็บางทีก็มาเอาไม้ค้ำเหมือน ไม้เท้า
เอา โอ้ อ่ะไอ้นี่
ส่วนมีอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น สาย สายปัสสาวะ เครื่องดูดเสมหะ อะไรต่างๆครับที่ก็เอามาบริจาค
โยมช่วยช่วยจับกันหน่อยอืม
อุปกรณ์เครื่องแพทย์อย่างอื่นก็คือมีเหมือนสายน้ำเกลือ แอลกอฮอล์ที่ เวลาเขามาบริจาคอุปกรณ์แล้วก็จะถวายมาทั้งวัด
หยิบมาให้ดูหน่อย
นี่เป็นสาย เป็นน้ำยา
น้ำยา น้ำยากรองอะไรออกซิเจนไฟฟ้า
อ๋อ
นี่น้ำยาของ ใช้ทั้งออกซิเจนไฟฟ้าและก็ธรรมดาได้ด้วยครับ
อืม
มันเป็นคล้ายๆน้ำกลั่น ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นก็มีมีตู้แช่ยาครับ
อ๋อ
มันเก็บยาได้
อ่ะ
มีเครื่องดูดเสมหะเหมือนกันครับ อันนี้จะมีตัวแบบ เครื่องปั๊มบ่อลมเวลาผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อ
ส่วนบางครั้งก็มีบริจาคของแพมเพิร์สอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ไว้
ขณะนี้อาตมาได้นำทุกท่านมาที่ศูนย์พระกีฬานุปถากและกุฏิชีวาภิบาลวัดบุญนารอบของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและเดี๋ยวอีกสักครู่อาตมาจะนำ ญาติโยมทุกท่าน มา ให้ให้รู้จักกับ พระป่วยที่อาตมาภาพหรือทางศูนย์พระกีฬาของวัดได้ดูแลอยู่นะครับผม
อ่า องค์นี้ปลาผ้าเป็นอะไรครับ
อ่านี้ก็ตอนแรกเขาส่งมาจากท่านจะชื่อชื่อพระวีระนะครับตอนแรกมาจากส่งมาจากโรงพยาบาลชุมพร มาด้วยอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็มาครั้งแรกเนี่ยท่านต้องใส่สายให้อาหารทางจมูก
อืม
แต่ก็พอมาอยู่ที่เนี่ยมันก็ได้รับการดูแลจากศูนย์พักกีฬา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหรืออสมเนี่ยเข้ามาให้ความรู้และอีกอย่างหนึ่งพระกีฬาก็ได้รับความรู้จากการไปอบรมในหลักสูตรต่างๆเช่น สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง เจ็ดสิบ ชั่วโมง สามสิบสี่ ชั่วโมงเป็นต้นนะครับ กล้ามเนื้อของท่านเนี่ยจะอ่อนแรงทางด้านขวาเราก็ให้ท่านนะครับเวลาที่ท่านว่างๆหรือนอนดูทีวีเนี่ยก็ยกอย่างนี้ครับผม ยกยก ยกอืม ยกค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีครับเพื่อลดเนี่ยไอ้เส้นมันนะครับเพื่อคลายความตึงของเส้นมัน ก็ให้ท่านก็โยกไปหลังสาม สามถึงห้าครั้งหนึ่ง หามาหน้าหนึ่ง สอง สองอ่าเดี๋ยวท่านลองทำดูนะครับลองลองทำลองทำเออ
อ่าอ่าปล่อยปล่อยท่านท่านปล่อยเลย
อ่าโอเคครับไปหน้าครับไปหน้า เออ ทีแรกที่โรงพยาบาลชุมพรมาส่งที่ศูนย์นะครับเพราะท่านมีอาการอ่อนแรงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มามีอาการก็ ใส่สายให้อาหารทางจมูกครับแต่ตอนนี้ ได้รับความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลมหาราชโรงพยาบาลเทศบาลแล้วก็พระกีฬาในศูนย์ที่เข้าการอบรมก็ได้นำความรู้เนี่ยมาช่วยดูแลท่านจนท่านเนี่ยตอนนี้ท่านไม่ต้องใส่สายแล้วแล้วก็สามารถกาย ทำกิจกรรมกายภาพบำบัดด้วยตัวท่านเองได้นะครับเราก็จะให้ท่านนะครับยืดซ้ายเนี่ยยืดยืดยืดให้ตึงที่สุดนะครับยืดเนี่ยแล้วก็ค้างไว้เนี่ยประมาณ สองถึงสาม นาทีเอาค้างไว้ก่อนครับ นะครับผมขึ้นลงอย่างเนี้ยซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงซ้ายขวาครับ ขึ้นลงซ้ายขวาปรับลงก็ดันนู้นขึ้น จัดการตัวเองได้เรียบร้อยครับ
อืม
หน้าที่หลักของพระคีลานุปถาก ช่วย พระสงฆ์อาพาธภายในวัดด้วยกันเองนี่ ได้มากน้อยแค่ไหนครับหลวงพี่ครับ
อืมหน้าที่ของศูนย์พระกีฬา ถามว่าได้มากน้อยเพียงไหน อ่าหนึ่งหน้าที่ของศูนย์ก็จะรับพระกีฬาหรือพระป่วย ที่ไม่มีผู้ดูแลหรือไม่มีญาติเช่นเคสที่อาตมา ดูแลอยู่ก็มาจากชุมพรโดยไม่มีญาติก็มาจากชุมพรนะครับ แต่ มันไม่ได้อยู่เฉพาะภายในวัดเราก็จะเข้าไปเยี่ยม พระสงฆ์อาพาธตามกุฏิสงฆ์ กุฏิสงฆ์อาพาธเช่นโรงพยาบาลมหาราชหรือออกเยี่ยมหรือออกเยี่ยมตามวัด แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราไม่ได้รักษาแค่พระป่วยนะครับ เรารักษาถึงชาวบ้านที่ป่วยโดยการที่เราเนี่ยเข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจ โดยพา พาอสมพาหมอไปตรวจเช่นวัดความดันวัดเบาหวานแล้วก็ ทางศูนย์ก็จะมีเป็นข้าวสารอาหารแห้งไปเยี่ยมผู้ป่วยเพื่อเป็นการให้กำลังใจอีกช่องทางหนึ่งโดยที่ผู้ป่วยคิดว่าเขาไม่ได้ป่วยอยู่เพียงลำพังแค่คนเดียว นะครับผมเราก็เป็นพระเป็นเราก็สามารถให้กำลังใจได้ส่วนได้ส่วนหนึ่งก็สามารถ ที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีกำลังใจในการลุกขึ้นมาสู้กับโรคภัยที่ตัวเองเจ็บไข้อยู่หรือมีกำลังที่จะสามารถดูแลตัวเองได้ต่อไปนะครับผม
โครงการนี้หลวงพี่คิดว่าดีต่อวงการสงฆ์บ้านเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ดีสำหรับอาตมานะครับคิดว่าดีมากๆครับเพราะว่าการที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันก็เป็นการให้อีกทางหนึ่งนะมันก็เป็นความสุขทางใจอีกทางหนึ่ง เราก็นึกถึง อาตมาเนี่ย ที่ได้มาดูแลพระป่วยหนึ่งก่อนที่จะมาบวชเป็นพระเนี่ยครับก็เคยดูแลโยมยายที่ไม่สบายมาก่อน หลังจากที่เข้ามาบวชเจ้าอาวาสเนี่ยพระอาจารย์มหาบวรเนี่ยท่านถามว่าจะสนใจเข้ามาเป็นพระกีฬาของวัดไหมอาตมาก็ถามรายรายละเอียดไปว่าพระกีฬาคืออะไรก็บอกว่าดูแลพระป่วยอาตมาก็ ตัดสินใจโดยที่ไม่ลังเลบอกว่าได้ครับอาจารย์ ผมก็เคยดูแล โยมยายโยม โยมตาที่ไม่สบายมาก่อนเราก็สามารถทำได้ แล้วอาจารย์ถามว่าท่านอาจารย์บวรถามว่ามีความรู้ไหมผมก็บอกว่า เราก็ดูแลเบื้องต้นตามที่หมอหรือพยาบาลทางโรงพยาบาลเขาส่งมา แต่อยู่ไปอยู่ไปมันก็พัฒนาความรู้ความชำนาญของเรา โดยที่อาจารย์บวรเนี่ยท่านแกส่ง ท่านจะส่งอาตมาเนี่ยไปอบรม เช่นล่าสุดก็ อบรมที่วัดสามพยา ดูแลพระกีฬา พึ่งพิงระยะสุดท้ายครับผมหลักสูตร สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงบ้าง เจ็ดสิบ ชั่วโมงบ้าง สามสิบห้า ชั่วโมงบ้าง จนทำให้อาตมาเนี่ยมีความเขาเรียกอะไรอะมีพัฒนาการ จากเช่นการดูแลผู้ป่วย บางบางข้อบางอย่างที่เราไม่เคยได้รับรู้ทำให้เรารู้เช่น การพลิกตะแคงตัวของผู้ป่วย หรือการให้อาหารผู้ป่วยที่ถูกต้องเช่น ผู้ป่วยเบาหวานควรให้อาหารเป็นยังไงผู้ป่วยแผลเรื้อรังควรให้อาหารเป็นยังไงก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยหรือพระกีฬา หรือพระพระอาพาธที่วัดได้ถูกต้องมากมากยิ่งขึ้นนะครับโยม
มันนวดไปในตัว
อ่ามันเป็นเรื่อง
มันนวดไปในตัว
เดี๋ยวพี่ขยับขยับขยับ
อ่ามันน่าอยู่นะครับที่มัน
แป้งในตัวนี้
อ่า
นี่เครื่องแรกนี่
หลวงพ่อบอกสรรพคุณหน่อยบอกลมยังไง
ลมมันจะมีอะไรอย่างเรามันจะ
บอลมนี่กันกดทับแต่ว่าเวลาก้อนนิจานี่เราต้อง เอ่อสูบลมให้เต็มก่อนนะมีเครื่องปั๊มเซฟให้มันเต็มเต็มทีแล้วก็สูบไปตลอดเลยไม่ต้องทอด
มันจะรักษาระดับอยู่ตลอด
อ่ารักษาระดับตลอดครับ ก็กันแพร่กดทับระยะยาวแล้วก็ดูแลผู้ป่วยได้หายแล้วก็เราปูผ้าปูผ้าข้างบนนะ ก็ได้สะดวก
มันจะโอเค
แล้วมันโอเคว่าเราไม่ต้องกลัวว่าทีหลังมันจะมีแพร่กดทับได้ทำให้เกิด ความลำบากในการรักษาทีหลัง
คนไข้ติดเตียง
นะแล้วผู้ป่วยเตียง ซึ่งกลัวมันกดทับก็เลยลำบากในการรักษาเราเราป้องกันไว้ก่อนไม่เพื่อเราอุปกรณ์เรามี ซึ่งการยืมยืมกับฟรีนี่ไม่ใช่ว่ายืมแต่ต้องเช้าได้ไหม นะเพราะว่าเป็นทุนที่ช่วยเหลือ
ป้าแม่รู้อยู่แล้ว
อันถ้าคนป่วยปลัดกันเลยยิงเองว่านะ
นั่นเลย
แต่ว่าถ้าว่ามีผู้ป่วยอาการหนักขึ้นเราก็จะมีเครื่องออกซิเจน มีเครื่องออกซิเจนไฟฟ้านี่ในรถไฟฟ้านี่เสียบไฟได้เลย
ค่ะ
นี่ก็โยมก็บริจาคนี่เครื่องนี่ตามจริงถ้าซื้อสามสี่หมื่นนะครับไม่ใช่ตัว เรื่องนี้เป็นแท่งออกซิเจนไว้อำนวยความสะดวก นี่เครื่องนี่ตอนนี้เรามีอยู่
ไฟฟ้ายังสิบหก
สิบหกนี่สิบหกเครื่องครับสิบหกเครื่องในการบริการครับซึ่งไอ้แบบตั้งนี้ตอนนี้
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดตั้งครับผม คือมันก็ถือว่าอุปกรณ์เราเยอะกว้างในการช่วยเหลือ
อาจารย์ในเรื่องของการซ่อมบำรุงอาจารย์เราการซ่อมบำรุงอะไร
ก็มีเมื่อเตียงก็มีลูกศิษย์เป็นเจ้าหน้าที่ต้มจ้าถูจ้าถูก็ให้ไปก็เออคุณคุณโบนะ ทุกคน
หนูมาช่วย
จ้าถูจ้าถูเอามาลงขึ้น เอาไปด้วย ถ้าว่าใจไม่ทุกข์ก็ไปแจ้งเอาเรื่องโมได้ไหมนะ โยมก็มาบริจาคนะครับแล้วก็ให้ ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยมายืมได้ฟรีครับ ไปได้ทั่วใจนะครับไม่ต้องไปซื้อได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็มีไม้เท้านี่ก็มี
ของที่บ้านเรามาบริจาคให้เขา
ครับ ไม้เท้าก็มี มีเยอะเนี่ยต้องบางทีเยอะเกินเราก็ต้องบริจาครปตทไป ให้เขาไปช่วยชาวบ้าน
นครดีนครศรีธรรมราช เมืองแห่งนักปราชญ์ศรีธรรมราชนคร พระบรมธาตุก็งามณบางอ่อนเชิญเลยแม่สมรเชิญมานอนนครศรีธรรมราชเรา ตาดาตาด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 า ดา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  เราจะช่วยกันดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะ
พึ่งพิง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง